ท่านประธานครับ ในปัจจุบันการจัดสรรเงินอุดหนุนเฉพาะกิจของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น มีความโปร่งใส องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งประเทศได้รับการจัดสรร อย่างทั่วถึง และเป็นธรรม ในเรื่องนี้กับผมในฐานะที่เคยเป็น นายกเทศมนตรีมาเกือบ ยี่สิบ ปีครับ ต้องขอชื่นชม และขอขอบคุณ ท่านประยูร รัตนเสนี อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น และขอขอบคุณท่านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย แต่ผมขอฝากสองเรื่องครับ เพื่อนำไปพิจารณาแก้ไข ในเรื่องแรกครับ ผมขอให้กำหนดกรอบวงเงินสูงสุด และจำนวนโครงการสูงสุด ที่จะให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละแห่ง ได้ส่งคำขอรับงบประมาณ ต้องนำเรียนครับว่าในแต่ละปี ได้มีท้องถิ่นหลายๆแห่งได้เสนอโครงการขอรับเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ หลายโครงการหลายสิบโครงการ นะครับ แต่ในข้อเท็จจริงทางรัฐบาลก็สามารถจัดสรรให้ได้ไม่กี่โครงการไม่กี่ล้านบาท ทำให้เพิ่มภาระงาน เพิ่มขึ้นโดยเปล่าประโยชน์ครับ ทั้งในส่วนของพลังงานของท้องถิ่นเอง รวมถึงพลังงานของสำนักงานท้องถิ่นจังหวัด และเรื่องที่สองครับ ในปัจจุบันนี้ ท้องถิ่นอำเภอยังไม่มีกฎหมายรับรอง เป็นเพียงคำสั่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดให้ไปปฏิบัติหน้าที่เท่านั้น และในแต่ละอำเภอครับก็มีบุคลากรเพียงคนเดียว ไม่เพียงพอต่อภาระงานที่รับผิดชอบ กับผมจึงขอให้แก้ไขในเรื่องนี้ เพื่อให้มีกฎหมายรองรับ ท้องถิ่นอำเภอ เพื่อที่จะสามารถไปกำกับดูแล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นครับ ขอกราบขอบพระคุณครับ
ครับคุณ